คนเรา เดี๋ยว เวลามันจะทำให้ทุกคนเห็นว่า ผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันเป็นยังไง คุณลองดูนะ คนสองคนเนี่ยไม่เคยเป็นเพื่อนกันมานะ ระหว่างผู้หญิงคนหนึ่ง คนผู้หญิงคนหนึ่งกับช่างคืบนาดาภูโตนะ เขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ อืม ทะเลาะกันมีไหมมี แต่เขาก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์พิเศษ เขามีความสัมพันธ์พิเศษอยู่ด้วยกันอยู่ อืม แล้วคุณลองคิดดูสิ วันที่เกิดเรื่อง วันที่เกิดเรื่องอยู่ในนิทานเรื่องนี้ ช่างคนหนึ่งเขาก็อยู่ตรงนั้น ช่างคนหนึ่งเขาก็อยู่ตรงนั้น แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้เรื่องไม่อะไร ไม่รู้อะไรเลย อืม แต่คนที่อยู่ข้างบ้านโดนสอบจนโทรศัพท์แตก คุณลองคิดดูดิ <laughs> เออ แล้วก็ไปสอบแก๊งจำปา ทั้งๆที่ช่างก็อยู่ตรงนั้น ช่างไหนกูไม่รู้นะ แล้วถามดูสิว่า ผมถามดูสิว่า คนเขาสนิทกันขนาดนั้น คนเขาสนิทกัน อืม คนเขาสนิทกัน มีหรือว่าจะไม่รู้ว่า จะไม่เข้าใจว่าทำไมของรักของใครบางคนต้องหาย อืม สวัสดีพี่โรจน์นะครับผม เขาสนิทกัน รู้ใจกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง มีหรือว่า มีหรือว่าช่างคนหนึ่งเขาจะไม่ เขาจะไม่เข้าใจ เขาจะไม่รู้เรื่อง รู้ ทำไมจะไม่รู้ อืม ทำไมจะไม่รู้ว่าทำไมของรักของใครบางคนต้องหาย ผมเคยพูดไว้หลายครั้งหลายรอบแล้วนะ อืม ผมเคยพูดไว้หลายครั้งหลายรอบแล้วว่า ความลับมันไม่มีในโลก ถึงวันหนึ่ง ถึงวันหนึ่งมันก็จะเปิดเผยออกมาให้เห็นนั่นแหละ อืม ถึงวันหนึ่งมันก็จะเปิดเผยออกมาให้เห็นนั่นแหละ สิ่งที่ สิ่งที่ทุกท่านลองมองดูนะ คุณลองคิดดูสิ ไปไหนมาไหน อ่า คนที่ให้อาหารหมาก็ต้องเป็น ไม่เมียช่างคืบก็ช่างคืบ คือเป็น เป็นเหมือนยาม เป็นเหมือนรปภ เป็นเหมือนเกาะกำบังทุกอย่างที่เก็บความลับไว้ เวลาไปต่างจังหวัดไปนั่นไปนี่ก็ ใครล่ะเป็นคนไปให้อาหารพงอาหารแพะนะ ใครล่ะเป็นคนให้อาหารหมา จะใช้คำว่าลูกน้อง ก็ได้หมด คือขอแค่สั่ง เป็นอย่างนี้มาตลอดนะ เป็นอย่างนี้มาตลอด อ่า เขาเป็นคนสั่งได้มาโดยตลอด ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสั่ง สั่งได้ตลอด ทีนี้ คุณลองคิดดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนเนี้ยล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนเกี่ยวข้องกับช่างคืบทั้งนั้น สวนยางไม่ให้ใครมากรีดนะ นอกจากช่างคืบคนเดียว แพะล่ะ แพะอยู่ในนิทานเรื่องนี้ ก็ตกเป็นของช่างคืบ ขายไปอะไรยังไง ก็อยู่ที่ปากเขา จะพูดหรือไม่พูด คอกแพะ คอกแพะสร้างไป เจ็ดหมื่นห้า สุดท้ายก็เป็นของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเงินก้อนนี่ ที่เป็นผลประโยชน์นี่กองอยู่ที่นั่น ที่ดินแปลงสอง เป็นของใครล่ะ ก็เป็นของช่างคืบ ช่างคืบขายให้ใคร ก็ขายให้ใครบางคนนั่นแหละ เออ มันผลประโยชน์ต่างตอบแทน มัน มันเกี่ยวข้องกันไปตลอด มัน มันเกี่ยวกันไว้ตลอด ถ้าเราตั้งใจฟังแล้วเรื่องเนี้ย ถ้าไม่อาศัยระยะเวลาเราก็จะไม่เห็นภาพ เราจะไม่เห็นภาพว่า อ๋อ เขามีผลประโยชน์ร่วมกันมาโดยตลอด เขามีผลประโยชน์ร่วมกันมาโดยตลอด ใครเป็นคนที่รับเงิน ห้าพัน บาท ไปถ่ายรูปเขาเล่นไฮโล ก็ผู้หญิงคนนั้นแหละ จ้าง ห้าพัน เมียช่าง เมียของช่างคืบอยู่ในนิทานนี้แหละ ก็เป็นคนไปถ่าย แล้วก็เป็นคนไปถ่าย ผลประโยชน์ต่างตอบแทนคือสั่งได้หมดอ่ะ ทั้งๆที่น่าจะโดนตีนเขานะ ถ้าเขา ถ้าเขารู้อ่ะ ถ้าเขารู้ว่าไปถ่ายคลิปวิดีโอเขาอ่ะ ได้เงินไหม ได้เงิน ใครเป็นคน ใครเป็นคนพูดเรื่อง เรื่องเงิน ห้าพัน เรื่องจ้างถ่ายคลิปอันนี้ นี่ ผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นคนพูด พูดให้อะไรฟังเอง ว่าต้องการ ว่าต้องการแก้แค้น ว่าต้องการแก้แค้น อืม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอดีต อดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง เขาไปเข้าข้าง เขาไปเข้าข้างพ่อพระเอกและแม่นางเอก ไม่พอใจ ไม่พอใจที่เขาไปเข้าข้าง ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว ได้ออกจากผู้ใหญ่บ้าน ได้ไล่ ได้ไล่ เอ่อ ผู้ช่วย ผู้ช่วยที่ ผู้ช่วยที่กูเกลียดอยู่ข้างบ้านด้วย อืม คุณลองดูดิ ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว สะสางความ ความแค้นด้วย เออ เป็นไงล่ะ ช่างคืบอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นพยานให้ทุกคดี รู้เรื่องทุกอย่าง เป็นพยานให้ทุกคดี เออ เป็นพยานให้ทุกคดี โอ้ คุณลองมองดูสิว่า ช่างคนหนึ่งนี่ อยู่ อยู่ทุกเหตุการณ์ อยู่ทุกเหตุการณ์ รู้ทุกเหตุการณ์ แต่พอเรื่องคดีใหญ่ไม่รู้เรื่อง พอเกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้ยิน ไม่เห็น ไม่อะไร ไม่รู้ แต่นอกเหนือจากนั้นคือรู้หมด อืม เริ่ม คนที่ไม่รู้ว่าเขาสนิทกันขนาดไหนก็เริ่มเห็น เริ่มนั่งรถด้วยกัน เริ่มไปด้วยกัน เริ่มไปกินข้าวด้วยกัน โน่นนั่นนี่เห็นไหม คุณลองคิดดูสิ ผมถามนะว่า ตอนที่ของรักของใครบางคนหาย ใครบางคนก็อยู่ตรงนั้นแหละ อืม แต่ไม่ได้อะไรนะ แต่ไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้ ไม่เห็น เหมือนกับใครบางคนหลับไม่หลับ เวรกรรมนี่นะ เวรกรรมมันกำลังคืบคลานของมันอยู่ เวรกรรมมันกำลังคืบคลานแล้วมันกำลังทำงาน มันกำลังค่อยๆฉายให้เห็นว่าใครมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคดี ใครมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคดี มันจะค่อยๆชัดให้เห็นนะครับ มันจะค่อยแจกแจงให้เห็น ซื้อที่ดินหกแสนหกแสนเจ็ดแสนก็ซื้อที่ดินญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องของช่างคือเขาที่เขารู้จัก ถมดินเอาดินที่ไหนมาถมล่ะ รู้จักกันทั้งนั้นแหละ ถมไปกี่รถนะ เออ จ้างคนมาสร้างบ้านจ้างใครมาช่างมาสร้าง ไปเอาคนอื่น ต้องเอาช่างคือเพราะอะไรรู้ไหม ทำไปด้วย อ่าทำไปด้วยแล้วก็ได้ทิปไปด้วยทีละพันสองพัน อ่า นั่นแหละ ได้ถ่ายคลิปเอา ถ้าเอาช่างที่อื่นล่ะ อืมเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว ถ้าเอาช่างจากที่อื่นเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว เพราะช่างจากที่อื่นเขามืออาชีพนะเขามืออาชีพเขาจะบอกเลยว่ากี่กี่เดือนกี่เดือนเสร็จ ไม่เอาเดี๋ยวมันเสร็จเร็ว อยากให้เสร็จช้าๆแล้วเวลาเวลา เอฟ ซี ให้ตังค์ให้ทิปก็จะได้ก็จะได้แอมแปะด้วย อ่าให้ช่างพันหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอีกพันหนึ่งเห็นไหมกูได้ด้วยไง คือ การสร้างบ้านมันก็เป็นอุปกรณ์หาเงิน อ่าเป็นอุปกรณ์หาเงินไปในตัว อืมเป็นอุปกรณ์หาเงินไปด้วยคือ เอาบ้านมาเป็นข้ออ้างในการหาเงิน ทุกคนเดี๋ยวจะสร้างบ้านนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะพยายามพูดพูดย้ำอยู่แล้วต้องสร้างบ้านให้เสร็จต้องสร้างบ้านให้เสร็จคือไม่อยากจะอยู่แล้วบ้านบ้านอยู่ที่สี่กอไม่อยากจะอยู่แล้วต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะต้องสร้างบ้านให้เสร็จคือ ตอนนี้ก็คือเอาบ้านมาอ้าง เอาบ้านมาอ้างเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีโอนเงิน ตอนนี้ไปเอา ไปเอาเรื่องความความสงสารเนี่ย ความสงสารมาเป็นข้ออ้างไม่ได้แล้ว มันมันเริ่มไม่มีใครสงสารแล้ว มันเริ่มไม่มีใครสงสาร อืม ไม่มี มันเริ่มไม่มีโมเมนต์ความสงสารตอนนี้ตอนนี้มีมีแต่โมเมนต์คนหมั่นไส้แล้ว มันมีแต่โมเมนต์คนหมั่นไส้แล้ว ผมจะคุยเรื่องหนึ่งให้ฟัง ผมจะคุยเรื่องหนึ่งให้ฟังมันเป็นเรื่องที่แปลกนะ